สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็ดก็จะมา ดื่มน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น 40 ดีกรีนะคะ ซึ่งมีนายแพทย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้บอกว่าเวลาเราเจ็บคอนะคะ แล้วก็ ระคายเคืองแล้วเหมือนกับ ฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ ให้เรา 40 ดีกรีเนี่ยประมาณเป๊กหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ก็บีบไปประมาณ แว่นหนึ่งแล้วนะคะ นี่จะบีบอีกเพราะว่ากลัวมันขมนะคะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ แบบ คุณหมอท่านว่าถ้าดื่มแล้วอย่าเพิ่งดื่มน้ำตามนะคะ เพราะว่า แอลกอฮอล์ 40 ดีกรีนี่คือจะช่วย ฆ่าเชื้อโรคในลำคอนะคะ จะทำให้เชื้อโรค ตายแล้วก็จะทำให้เราแบบ ไม่ระคายเคืองในคอนะคะ เอสก็ไม่ค่อยสันทัดเพราะว่ายังไม่เคยนะคะ นี่แบบ ครั้งแรกนะคะ ก็ลองทำตามคุณหมอดูพอดี ไอ้เคยส่งคลิปมาให้ดูนะคะ ก็เลยลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเอสจะดื่มให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ถ้าพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ขมมาก เฮ้ย ขมมากเลยค่ะทุกคนนะ ขึ้นหัวเลยอ่ะ คุณหมอว่า ให้เลย5 นาทีค่อยให้ดื่มน้ำตามนะคะ คือถ้าเราดื่มน้ำตามแล้วมันจะทำให้ ไปล้างเขาเรียกอะไรอ่ะ พูดไม่ถูกเหมือนกันเป็นภาษาแพทย์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จบไปนะคะ ก็จะขอขอบคุณนะคะ น้องโสที่ฝากของขวัญวันเกิดมาให้นะคะ เป็นผ้าคลุมนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็น ลายหงส์นะคะ สีสวยมากจะเป็นออกสีม่วงๆนะคะ ทางสุรินทร์นะคะ ขอบใจหลายๆเด้อ เป็นผ้าที่สวยงามมากนะคะสำหรับผ้าคลุมนะคะ แล้วก็ได้ตะขอพร้อมเนาะค่ะเนาะตะขอ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ ตะขอเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะคะ สำหรับสายมูนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องโซเลขอบคุณมากๆ ขอบคุณกับ ของขวัญนนะคะ ขอบคุณกับคลิปที่แนะนำมานะคะ ให้ดื่มน้ำมะนาวแล้วก็40ดีกรีนะคะ จาก ไอ้เขยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้กันนะคะ ผ้าคลุมสวยมาก บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่นะคะ